สินค้าเราอะค่ะเป็นสินค้าที่ดีทั้งในเรื่องของการที่มีการวิจัยในระดับเซลล์ หรือว่าในการส่งประกวดเนี่ยวัตถุประสงค์หลักจริงๆอะค่ะเราอยากให้ผู้บริโภคมีข้อมูลหรือหลักฐานในการตัดสินใจมากขึ้นในการเลือกมันมาเชื่อเลยว่าสินค้าตัวนี้มันจะทำให้ผลลัพธ์ของมันน่ะเป็นตัวที่ทำให้ลูกค้าซื้อซ้ำอย่างแน่นอน Alosol อาหารผมคว้ารางวัลจากงานเจได สองพันยี่สิบสี่ ประเทศญี่ปุ่นประกวดนะคะในนามของสำนักงานวิจัยแห่งชาติ
เภสัชกรหญิงพรภัทรอาชามณีพาดาพัฒน์
Okay, today we are here in order to show you this important document that is made by University of Naples Federico Secondo that attests that we, N B Med, together with Greenfield and the university, developed this new product in exclusivity for the Lady Solution.
อีกสิ่งที่ทำให้ทุกคนมั่นใจก็คือ Alosol นะคะ มาตรฐานการผลิตระดับเดียวกับการผลิตยา ผ่านการควบคุมคุณภาพระดับสากล Alosol หยุดผมร่วงเพิ่มผมหนา รากผมแข็งแรง สูตรที่ดีที่สุดสำหรับจัดการปัญหาผมร่วงทุกสาเหตุอย่างแน่นอนค่ะ
เรารับฮอร์โมนอ่ะมันก็จะยิ่งหลุดร่วงหนักขึ้นไปอีกค่ะ จนเราเห็นเลยว่าแบบผมมันล้านแล้วว่าจากที่ทานนะคะก็คือหนึ่งเดือนเนี่ยผมมันร่วงน้อยลงเลย เห็นแน่นอนว่าผมมันขึ้น
ศีรษะบางด้วยกรรมพันธุ์เคยทานยาแบบที่มันไปกดฮอร์โมนผมมันขึ้น ผลข้างเคียงมันก็คือมีปัญหาสมรรถภาพทางเพศ โชคดีเพื่อนมาแนะนำ Alosol จากผมที่มันล้านนี่ขึ้นจริงครับ มั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผลข้างเคียงนี่ไม่ต้องห่วง
คนรักการย้อมผมผมร่วงผมบางเห็นหนังศีรษะชัดมาก พี่เภสัชก็เลยแนะนำให้เราลองกิน Alosol ผมเราแทบจะไม่หลุดบางลดลงเลยนะ แล้วก็มีลูกผมอะขึ้นมาด้วย
สุขภาพผมของเราดีขึ้น รวมถึงสุขภาพของหนังศีรษะด้วย
ไม่ค่อยชอบผมตัวเองร่วงเห็นหนังหัว หลังจากที่ใช้หนึ่งเดือน มันจะไม่ติดมือเรากลับมาเหมือนอย่างที่เราเคยเป็น
เราไม่รู้สาเหตุนะคะว่าร่วงจากอะไร
โดนบูลลี่ไอ้ปูหัวล้านเพิ่งเริ่มกินไปได้เดือนนิดๆ เฮ้ยมันช่วยได้จริงๆ หนาขึ้น
ผมขึ้นเยอะและลูกผมก็จะขึ้นเยอะมาก